อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งานฟังก์ชัน Chroma Key ใน KineMaster นะครับ เพื่อตัดต่อ background ออกนะครับ มันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกัน โอเคนะครับ ออย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการหรือว่าเทคนิคง่ายๆสำหรับการใช้งานฟังก์ชัน Chroma Key ใน KineMaster นะครับ เพื่อที่จะตัดต่อ background ของเราออกไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างที่แบบทำเอาไว้แล้ว อย่างนี้นะครับ
สลามอะลัยกุม สวัสดีครับน้องๆแบสมินครับ เดี๋ยววันนี้แบจะมาแนะนำให้รู้จักน้องชายฝาแฝดของเบคนหนึ่ง คนนี้ครับ กมสลามแบสมันเองนะครับ เป็นน้องชายฝาแฝดของแบสมินครับ
เบื้องต้นนะครับลำดับแรกเนี่ยที่เราจะต้องมีเลยก็คือเราจะต้องถ่ายวิดีโอ เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ โดยที่วิดีโอตัวนั้นเนี่ยพื้นหลังจะต้องเป็นสีเดียวกัน หรือที่เราเรียกว่า green screen นะครับ green screen ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สีเขียวโดย อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นสีอื่น แต่ต้องเป็นสีเดียวกันเท่านั้น แล้วก็จะต้องไม่เป็นสีเดียวกันกับเสื้อผ้าหรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ อย่าง คลิปนี้ ที่เราจะมาตัดต่อกันวันนี้เนี่ยก็คือเนี่ยคลิปที่ แบบได้เตรียมเอาไว้นะครับสองคลิป เดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าเราจะทำยังไงครับ ต่อไปนะครับก็ให้เราไปที่ แอปพลิเคชัน KineMaster นะครับอ่ามันจะได้หน้าต่างอย่างนี้นะครับ รอมันโหลดเข้าไปในแอปพลิเคชันสักครู่นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่แอป KineMaster เลย อาจจะมีโฆษณาหน่อยนึงไม่เป็นไรครับอ่ะลำดับแรกเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งหลังจากที่เรามี ตัววิดีโอที่เราถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลำดับแรกก็คือให้เราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาในตัว KineMaster นะครับ กดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าจอให้เราเลือกอัตราส่วนของวิดีโอนะครับ ให้เราเลือกที่ สิบหกต่อเก้า ครับ สิบหกต่อเก้า ทำไมถึงต้องเป็น สิบหกต่อเก้า ได้อธิบายไปแล้วในในในคลาสที่แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้คงไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับ อ่ะต่อไป ให้เราเพิ่มภาพ background เข้ามา ซึ่งจะเป็น layer แรกของเรานะครับ ให้เรากดที่รูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็กด background สีอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตอนอันนี้เราจะกดเป็นสีดำก่อนนะครับ อ่าตอนหลังจากนั้นก็ให้เรากดถูกตรงนี้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ตอนนี้เราได้ layer แรกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็น background สีดำๆซึ่งถ้าเราไม่ชอบ background สีดำเนี่ยก็ให้เราเปลี่ยนสีได้นะ โดยที่เราเนี่ย สามารถกดที่ layer ของ background ของเรา แล้วก็มาที่สีตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกสีที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างตรงนี้แบจะเลือกเป็นสีสีนี้นะครับ จะออกชมพูส้มๆหน่อยนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กดถูกนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะได้ background ที่เป็นไปตามสีที่เราต้องการแล้วนะครับ วิธีการขยาย หรือว่าทำให้ layer background ของเราเนี่ย มีเวลามากขึ้น วิธีการง่ายๆเลยครับ ก็ให้เรากดที่ background ตรงนี้นะครับ layer ของ background แล้วก็ให้เรามากดที่ ท้ายสุดของ layer นะครับ แล้วก็ ลากได้เลยครับ เราจะเอากี่วินาที สมมติว่าตรงนี้เราจะเอาสัก สิบห้า วินาที อ่ะก็ปล่อย อ่าแล้วก็กดพื้นที่ว่างไปก็จะได้ ความยาวของ background ตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือเราจะต้องเพิ่มวิดีโอ ที่เราถ่ายเอาไว้เข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ โดยวิธีง่ายๆนะครับ ก็ให้เรากดตัวเลือก layer นะครับ เพื่อจะเป็นการเพิ่ม layer ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรากดที่ Media นะครับ มันก็จะเข้าไป browse หรือว่าไปค้นหาไฟล์ของเราในตัวเครื่องของเรานะครับ หลังจากนั้นก็ไปค้นหาโฟลเดอร์ที่เราเก็บ ไฟล์วิดีโอไว้อย่างของแบจะอยู่ที่ Camera นะครับ มีวิดีโอสองตัวที่แบถ่ายเก็บเอาไว้ นะครับ อ่ะก็จะเลือกตัวแรกเข้ามาก่อนนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราได้ตัววิดีโอที่เราได้ถ่ายทำเอาไว้เข้ามาแล้ว ซึ่งวิดีโอตัวนี้แหละที่เราจะ มาสาธิตการใช้งาน ฟังก์ชัน Chroma Key ในในตัว KineMaster นะครับ สังเกตดูที่ตัววิดีโอดีนี้นะครับว่า background ของตัววิดีโอนี้จะเป็นสีเขียว เพราะเราต้องใช้ สีเขียวเพื่อที่จะดูด background ออกไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราจัดวางตัววิดีโอของเราให้เข้าที่นะครับ อ่านะครับ หลังจากนั้นเรามาสังเกตตรงขวามือนะครับ มันจะขึ้นเครื่องมือสำหรับการจัดการวิดีโอของเรา เราลองกดที่ว่างๆดูครับ เครื่องมือตัวนั้นมันจะหายไป แต่ถ้าเราอยากจะนำมันกลับมา เราก็แค่กดที่ตัว layer วิดีโอนะครับ มันก็จะมีตัวเครื่องมือตัวนี้กลับมาให้เราได้ใช้งานนะครับอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปค้นหา เครื่องมือที่มีชื่อว่า Chroma Key นะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปเลยนะครับ อ่ะหลังจากนั้นก็ให้เรากดเปิดนะครับ อ่ะสังเกตเห็นอะไรไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย background ได้หายไปแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าตรงสีหลักตรงนี้เนี่ย เบได้เลือกสีเขียวเอาไว้แล้ว แต่ถ้าของเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นสีเขียวหรือว่าไม่ได้เป็นตาม background ที่เราเลือกเอาไว้นี่ก็ให้เรากดเลือกตามสี background ที่เราได้ถ่ายมานะครับ อย่างของเบคือเป็นสีเขียวก็ถูกแล้วนะครับ สังเกตดีๆว่าตอนนี้ background หายไปแล้ว แต่มันยังมีคราบอยู่นิดๆหน่อยๆ ก็ให้เราปรับตั้งค่าให้มันให้มัน ให้มัน smooth นะครับอ่า ตั้งค่าหน่อยนึง อย่างนี้นะครับอ่าสังเกตเลยครับว่าตอนนี้ background หายไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวของแบร์อย่างเดียวที่อยู่ในตัววิดีโอนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับในการใช้งานฟังก์ชัน Chroma Key นะครับ หลังจากที่เราปรับตั้งค่าได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็กดถูกตรงนี้ได้เลย อ่ะ ลองลองเราลองกด play ดูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆเดี๋ยววันนี้
อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ ตัวของแบร์อย่างเดียวและที่อยู่ในในตัวเดียว ตอนนี้ background ได้หายไปแล้ว แต่เราจะทำตามตัวตามตัวอย่างที่เราได้ได้ขึ้นเอาไว้ตอนตอนต้นเมื่อกี้แสดงว่าเราจะต้องเพิ่มวิดีโอเข้ามาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ทำขั้นตอนเดียวกันเลยครับ ก็คือให้เรากดที่ตัว layer อีกทีหนึ่งแล้วก็กดที่ media นะครับ แล้วก็ไปค้นหาตัววิดีโอของเราก็อยู่ที่ Camera นะครับ แล้วก็กดเลือกวิดีโอที่เราต้องการ อ่า แล้วก็จัดวางให้มันเข้าตำแหน่งตามที่เราต้องการ แล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ ก็คือไปหา เครื่องมือที่ชื่อว่า Chroma Key นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ อ่า ตอนนี้ภาพได้หายไปแล้ว background ได้หายไปแล้วใช่ไหมครับ อ่า กดถูกไปก่อน เมื่อกี้เราจำค่าไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ให้เราไปดูค่าที่เราได้ตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับ อ่า อย่างตรงนี้คือ สามสอง หกสิบเอ็ด จำเอาไว้แล้วก็มากดที่ layer ที่สองนะครับ แล้วก็ไปที่ Chroma Key แล้วก็ตั้งค่าให้เหมือนกันเลย สามสิบสอง แล้วก็ หกสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อ่า โอเค เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการตั้งค่านะครับ อ่า ลองกดเล่นดูครับ อ่า ตอนนี้สังเกตเห็นไหมครับว่า เหมือนมี ตัวแบร์อยู่สองคนแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นขั้นตอนของการปรับแต่ง นะครับ ก็เป็นขั้นตอนการปรับแต่ง ส่วนในเรื่องของการใช้งาน Chroma Key เนี่ยคือ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเบสจะปรับแต่งแล้วก็ให้มันเหมือนวิดีโอตามที่เราได้ ดูในตอนต้นคลิปนะครับ อ่ะหลังจากเสร็จสิ้นการ ปรับตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างเบได้ทำไปไวๆนะครับ ก็คือเราก็จะได้ตามตัวอย่างที่ได้ดูไว้ตอนต้นอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ
สลามอะลัยกุม สวัสดีครับน้องๆแบสมินครับ เดี๋ยววันนี้แบจะมาแนะนำให้รู้จักน้องชายฝาแฝดของแบคนหนึ่ง คนนี้ครับ กมสลามแบสมันเองนะครับ เป็นน้องชายฝาแฝดของแบสมินครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างล่ะครับ กับการใช้งานฟังก์ชัน Chroma Key ที่อยู่ใน KineMaster ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายและก็สะดวก และก็ทำให้ตัววิดีโอของเราเนี่ยดูมีความ มีลูกเล่น แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ขอให้พวกเราเนี่ยติดตามในคลิปต่อไปครับ